เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมแม่กองธรรมสนามหลวงเป็นประธานเปิดโครงการประชุมสัมมนาเจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรมสังกัดสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงพร้อมย้ำในพิธีเปิดอย่าให้ใครว่าได้เป็นราชการเช้าชามเย็นชาม ที่วัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนกรุงเทพมหานครได้มีการเปิดโครงการประชุมสัมมนาเจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรมสังกัดสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมแม่กองธรรมสนามหลวงเป็นประธานสงฆ์พร้อมกันนี้พระเดชพระคุณพระพรหมมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระศรีมหาธาตุพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรานุวัตรรองแม่กองธรรมสนามหลวงประจำหนกลางพระเทพวัชระเมธีเลขานุการแม่กองธรรมสนามหลวงผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเจ้าหน้าที่การศึกษาพระปริยัติธรรมสังกัดสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงเจ้าหน้าที่สำนักแม่กองธรรมสนามหลวงประจำหน หนึ่งร้อยยี่สิบ รูปคนร่วมในงาน ทางนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาความสำคัญตอนหนึ่งว่าสำหรับพระสงฆ์นอกจากปฏิบัติตามพระธรรมวินัยต้องปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีมาจำเป็นต้องทำให้เป็นตามระเบียบคือไม่ได้ให้จบจบไปแต่เกี่ยวกับการคลังนั้นถือเป็นเรื่องสำคัญของบเท่าไหร่ใช้อะไรเหลือคืนเท่าไหร่นั้นต้องสรุปได้เจ้าประคุณสมเด็จยังได้ยกข้อคิดสำคัญว่าธานินทร์ เจียรวนนท์ได้เคยยกตัวอย่างพนักงานสองคนมาทำงานเวลาเท่ากันแต่คนหนึ่งคิดตลอดที่จะพัฒนาตัวเองและคนนั้นเขาสามารถตั้งบริษัทได้กลายเป็นผู้บริหารได้อย่าให้เขาเปรียบเปรยได้ว่าราชการทำงานเช้าชามเย็นชามให้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา
สำหรับพระเรานั้น ก็เมื่อถูกต้องตามกฎหมายแล้ว สิ่งสำคัญก็คือต้อง ถูกต้องตามพระธรรมวินัยด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้องปฏิบัติ ปฏิบัติในเรื่องการศึกษาส่วนหนึ่งแล้ว ต้องมาปฏิบัติตามกฎหมาย ตามพรบต่างๆนี้ด้วย แล้วก็มาปฏิบัติตามระเบียบ โดยเฉพาะเรื่องการเงินการคลัง การใช้จ่ายงบประมาณต่างๆนั้น อย่าเพิ่งไปดีใจ ว่าให้เงินมามากเท่านั้นเท่านี้อะไรต่างๆเนี่ย ต้องนึกอยู่ตลอดเวลาว่า เงินรัฐบาลนั้น ถือว่าเป็นเงินของหลวง ทุกบาททุกสตางค์ ต้องมีที่มาที่ไป แล้วก็สรุปได้ว่า ทำอย่างไรอะไรบ้าง งานไปแค่ไหนเหลือเท่าไหร่อะไรบ้าง อันนี้เป็นต้นฟัง ผู้บริหาร ใหญ่ส่วนคนหนึ่ง ขอเอ่ยชื่อหน่อยก็ได้คุณธานินทร์ เจียรวนนท์ แกพูด ผมเพิ่งฟังเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแกพูด เรื่องหลักการบริหาร แกยกตัวอย่าง เจ้าหน้าที่สองคน ก็มาทำงานกันทุกวันเนี่ย แปดโมงเช้าสี่โมงเย็นกลับ ไอ้คนหนึ่งก็มาแปดโมงเช้าสี่โมงเย็นแปดโมงเช้าสี่โมงเย็น แต่อีกคนหนึ่งมาแปดโมงเช้าก็จริง กับสี่โมงเย็นก็จริง แต่ไอ้คนเนี้มันมีความคิด มันคิดว่ามันทำงานเนี่ย วันนี้มันทำอะไร แล้วก็วันต่อไปจะทำอะไร เราจะทำงานอย่างไรให้มันดีขึ้น เพราะว่ามันช้าอยู่ให้มันเร็วขึ้นอะไรเงี้ยพัฒนามันขึ้น คิดพัฒนาอยู่ตลอดเวลา สรุปแล้วสองคนเนี่ย ไอ้คนหนึ่งเนี่ย ภายในห้าปี มันตั้งบริษัทได้ เป็นผู้บริหารได้ไอ้คนที่มาแปดโมงกับสี่โมงเย็นอีกคนหนึ่งเนี่ยก็อยู่เท่าเดิม แปดโมงเช้ามาสี่โมงเย็นกลับ มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการทำงานทุกอย่างเนี่ย ผมก็อยากว่าให้เรามีความคิด อย่าเป็นเพียงว่าพูดง่ายๆกันว่าปัจจุบันเนี่ย เราเปรียบเปรยข้าราชการกันว่าเช้าชามเย็นชาม เช้าชามเย็นชาม มันก็ไม่ก้าวหน้าแต่ทุกคนถ้าคนทุกคนเนี่ยมีความคิดอย่างนี้เนี่ย ผมว่าราชการของเราเนี่ยก็จะก้าวหน้าเช่นเดียวกัน